สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ในวันนี้เนี่ยนะทุกคนผมอยากจะมาทำคอนเทนต์นี้มากๆนะครับ หลายๆคนเนี่ยที่ถามผมนะครับว่าเราเนี่ยจะลงดันอะไรกันดีในแต่ละหนึ่งวันนะครับแล้วก็ดันที่เราลงกันอยู่เนี่ยชื่อว่า dungeon ฝึกฝนนะครับซึ่งหลายๆคนก็ถามนะครับว่าจะเอาไปอัพอะไรกันดีนะ ในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมมาอธิบายให้นะครับแบบละเอียดเลยนะสำหรับดันนี้นะครับก่อนที่ไปรับชมกันเนี่ยฝากเลื่อนลงไปกดไลค์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะทุกคนถ้ากดแล้วเนี่ยนะครับผมขออนุญาตเข้าสปอนเซอร์สักนิดนึงนะอ่ะสำหรับร้านเติมเงินเกม Pay to Win Top Up นะครับทุกคนสามารถเข้ามาเติมได้นะตรงนี้เนี่ยก็จะมีหลากหลายเกมให้เลือกนะครับคือแบบเยอะมากๆนะทุกคนอยากจะเล่นเกมไหนอยากจะเติมเกมไหนเนี่ยสามารถจิ้มเข้าไปได้เลยนะครับที่ไอคอนของเกมนั้นๆนะที่เพื่อนๆเล่นกันอยู่นะครับอย่างสมมุติว่าผมอยากจะเติมอ่าเกมสักเกมหนึ่งคืออ่ะสมมุติว่า Ghost ละกันทีนี้เนี่ยครับก็เข้ามาตรงหน้านี้แล้วเนี่ยก็อ่าอยากจะเติมมาไหนเนี่ยก็สามารถกดเติมได้เลยนะทุกคนมีเลือกเพียบนะครับอยากจะเติมอ่าแพ็กเกจร่ำรวยเงินทองเนี่ยก็สามารถเติมได้นะครับกรอก ไอ ดี ก็คือ ยู ไอ ดี ของเรานะครับก็ไปก๊อปมาแล้วก็ชื่อตัวละครนะครับแพ็กเกจราคาเท่าไหร่แล้วก็กรอกโค้ด โอ เอ็น เอส แซด นะครับแต่ถ้าเกิดใครจิ้มลิงก์เนี่ยตรงนี้ก็จะขึ้นให้อยู่แล้วนะทุกคนก็นั่นแหละครับเป็นการเติมเงินโดยใช้โค้ดของช่องผมนะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนผมไปในตัวนะทุกคนก็ขอขอบคุณล่วงหน้านะครับสำหรับใครที่เติมแล้วเนี่ยก็จะได้รับนะครับในส่วนของไอเทมต่างๆเนี่ยบางอย่างนะครับอย่างเช่นแพ็กเกจควายธนูตรงนี้เนี่ยก็จะได้เป็นโค้ดมานะเราสามารถเข้าไปดูข้อมูลสมาชิกตรงนี้และไปดูที่ประวัติการเติมเงินนะครับก็จะมีโค้ดควายธนูตรงนี้นะครับเราก็แค่ก๊อปไปวางในตัวเกมแล้วก็กดใช้แค่นั้นเองครับแต่ว่าของอื่นๆเนี่ยก็จะสามารถรับได้เลยนะก็คือมันจะเด้งเข้าในจดหมายได้เลยนะครับสำหรับโค้ดสำหรับเกมอื่นๆเนี่ยก็ทำคล้ายๆกันหมดเลยนะครับทุกคนก็คือใช้ ยู ไอ ดี เป็นหลักนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับร้านเติมเงิน Pay to Win Top Up ฝากไว้ด้วยนะทุกคนนะเติมเกมออนไลน์เนี่ยคือแบบดีมากๆไวด้วยนะครับแล้วก็เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับทุกคนโอเคไปลุยกันครับโอเคครับทุกคนในภายในดันเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าการที่เราจะมาลงดันนี้ได้เนี่ยนะครับก่อนที่จะลงเนี่ยเราจะต้องเตรียมตัวก่อนลงด้วยนะครับไม่งั้นเนี่ยการที่เรามาลงนะครับมันจะค่อนข้างที่จะเอ่อเอ่อได้ไม่คุ้มนะครับทุกคนถามว่าเราจะต้องเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างนะครับก่อนอื่นเลยทุกคนก่อนที่เราจะมาลงดันเจียนฝึกฝนอันนี้นะครับทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะว่าเราเนี่ยต้องอ่าซื้อยาเพิ่มสักนิดหนึ่งนะครับก็คือเราสามารถซื้อได้ในร้านค้าทั่วไปนะครับแล้วก็ไปที่ร้านค้าแคสจากนั้นก็ไปที่ทั่วไปนะครับแล้วก็เลือกมาที่ยาเม็ดสัพพโลกนะครับตรงนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเราต้องซื้อนะครับก่อนลงเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อที่ว่าเวลาเราลงไปแล้วนะครับเราจะได้รับในส่วนของไอ้ตัวเนี้ยลูกแก้วตรงนี้นะครับเยอะขึ้นนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆแต่ว่าหลายๆคนก็อาจจะไม่ได้ซื้อนะครับมันก็ได้เหมือนกันแหละแต่ว่าอยากให้ซื้อมากกว่านะครับใช้เพชรฟ้าในการซื้อไปนะครับหรือถ้าเกิดใครมีเพชรแดงเนี่ยก็อาจจะเติมเพชรแดงซื้อเข้าไปก็ได้นะครับแต่ว่าเพชรแดงเนี่ยเราจะได้มาทั้งหมด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะทุกคน แต่ทีนี้ทั้งนั้นนะครับ ถ้าเกิดเราไม่มีทั้งสองเพชรเนี่ย เราจะทำยังไงใช่ไหม ตรงนี้เลยครับ ให้เรานะครับไปที่ร้านค้าทั่วไปเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นไปที่ป้ายตอบแทนนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างเนี่ย ตรงนี้นะครับ เราก็จะมียาขายเหมือนกัน ก็คือยาเม็ดสับปะโลกนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลาเนี่ย สองชั่วโมงนะครับ โดยการใช้แต้มตัวนี้นะครับ หรือว่าป้ายที่เราไปบริจาคหรือว่าแลกเปลี่ยนของพวก monster พวกนี้นะครับ เนี่ยนะ แลกมานะครับ โดยใช้ทั้งหมดเนี่ย สามร้อยห้าสิบ นะครับ ใช้ สามร้อยห้าสิบ เลยนะทุกคน ตรงนี้เนี่ยผมแนะนำเลยว่าติดไว้สักหน่อยก็ยังดีอ่ะ อย่างน้อยๆมันก็จะเพิ่มมาให้เรานะครับ เก็บได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็พอเราลงมาแล้วเนี่ยครับ เวลาเราลงเนี่ย เราก็ปล่อยทิ้งได้เลยไหม สองชั่วโมง เราปล่อยทิ้งได้เลยนะครับ สองชั่วโมง หรือว่าถ้าแบบว่าเนี่ย สมมุติว่าผมไม่ว่างแล้ว ผมต้องการจะปิดคอมหรือว่าปิดโทรศัพท์ออกจากเกมตอนนี้เนี่ย เราจะสามารถกลับมาฟาร์มต่อได้ไหม ต้องบอกก่อนนะครับว่าเราสามารถกลับมาฟาร์มต่อได้ ตราบใดที่เวลาตรงนี้เนี่ยยังไม่เป็นศูนย์นะครับ เราก็สามารถกลับมาฟาร์มได้ตลอดนะ นี่ครับ ผมจะลองออกให้ดู ปึ๊บ นี่นะครับ อ่ะ พอเราออกมาแล้วเนี่ยนะทุกคน เวลาตรงใน dungeon ตรงนี้นะครับ ก็ยังเหลืออยู่นะ เห็นไหม เหลือ ยี่สิบห้า นาทีทับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ เราก็สามารถกลับเข้าไปฟาร์มได้ อ่ะ ไหนๆก็ออกมาแล้วนะครับทุกคน ผมจะแนะนำให้นะครับ สำหรับในส่วนนี้เนี่ย ว่าเราจะทำอะไรก่อนดีนะครับ ระหว่างการอัพ status ต่างๆ หรือจะเป็นการเลื่อนขั้นก่อนนะครับ สำหรับตัวผมนะครับ ผมแนะนำว่าให้เราเนี่ยลองลงแล้วนะครับ แล้วลองดูว่าเราเนี่ยสามารถปิดมอนได้ใน one hit หรือ two hit หรือเปล่าเนี่ยครับ ถ้าเกิดเราทำแบบนั้นได้เนี่ย เราก็อาจจะเพิ่มเกรดฝึกฝนตรงนี้ไปก่อนนะครับ ปึ๊บ อ่ะ เพื่อที่ต้องการให้มันไปในระดับที่สูงขึ้น สูงขึ้น สูงขึ้นนะครับ การที่เราไปที่สูงขึ้นเนี่ย เราจะได้รับแต้มเนี่ยที่มากขึ้นด้วยนะครับทุกคน ไม่ใช่ว่าเราขึ้นไปแล้วมันจะได้แต้มเท่าเดิมนะ คือมันจะได้แต้มมากขึ้นไปกว่าเดิมอีกนะครับ อย่างตอนแรกที่ผมลงอันนี้เนี่ย ผมได้ประมาณ หมื่นเก้าพัน ถึง สองหมื่น นะครับ พอผมมาชั้นที่สองเนี่ย ผมได้ประมาณเกือบๆ สี่หมื่น นะครับ และชั้นที่สามเนี่ย ได้ได้ เกือบๆประมาณ หกหมื่น เลยนะทุกคน ก็คือชั้นละประมาณ สองหมื่น นะครับ เมื่อกดยานะ ประมาณนี้ อันนี้คือคร่าวๆนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เราก็เลือกเอาก็ได้ บางทีเราไม่ได้อยากจะขึ้นไป map ต่อไปแล้วเนี่ย เราอาจจะอยากได้ status และอ่ะ ทีนี้เนี่ยเราก็สามารถเลือกอัพ status ก่อนก็ได้เช่นกันนะครับ ซึ่งหลายๆคนถามผมอีกนะครับว่าเราจะอัพ status อะไรดีในแต่ละในแต่ละขั้นนะครับ ซึ่งในแต่ละขั้นเนี่ยก็ต้องเลือกเอาเลยนะ เราเนี่ยมีจำนวน point นะครับที่สามารถอัพได้เนี่ยจำนวน นะครับครั้งทั้งหมดเนี่ยคือ ยี่สิบห้า แต้มนะทุกคน ตรงนี้เนี่ยเราจะลงอะไรก็ได้นะครับใน ยี่สิบห้า แต้มนี้นะ รวมๆกันเนี่ยก็คือไม่เกิน ยี่สิบห้า นะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็อาจจะลง Dex ล้วนๆไปเลยก็ได้ หรือว่าอาจจะลง Con ล้วนๆก็ได้เช่นกันนะครับในชั้นต่อๆไปนะ เพราะว่าชั้นต่อๆไปเนี่ยผมยังไม่ได้อัพเลยเหมือนกันนะ ผมเอาไปลงเกรดฝึกฝนหมดนะครับ เพื่อที่จะไปในขั้นที่สูงกว่าจะได้เก็บแต้มได้มากกว่า พอเราเก็บแต้มได้มากกว่า เราก็แค่ลงมาอัพในชั้นล่างๆนะครับ มันก็จะอัพได้เยอะขึ้นนั่นเองทุกคน อ่ะแต่ตรงนี้นะครับก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะอัพอะไรนะครับ ส่วนตัวผมนะครับผมก็คงไม่ Dex ก็ Con นะครับสองค่านี้เป็นหลักเลยนะครับสำหรับดันนี้อ่าประมาณนี้นะทุกคนแล้วก็ dungeon อื่นๆเนี่ยเราควรลงอะไรอีกนะครับ dungeon ต่อไปนะครับที่ควรจะลงก็คือ dungeon เปลวเพลิงอนันต์นะครับเราควรที่จะเก็บ dungeon นี้เนี่ยนะครับไปให้ถึงชั้นที่ ห้าสิบ นะครับทุกคนชั้นที่ ห้าสิบ เนี่ยเราก็ต้องมาเอาตรงนี้ครับก็คือสารสกัดวิญญาณแดงนะครับแล้วก็ไปต่อในชั้นต่อๆไปเรื่อยๆนะครับเก็บตรงนี้เนี่ยในแต่ละวันนะครับมันก็สามารถได้รับของต่างๆมากมายนะครับและต้องมาจบที่ชั้น หกสิบ ในตอนเลเวล แปดสิบ นะครับเพื่อที่จะเอาสารสกัดวิญญาณสีเหลืองเพราะอะไรเพราะว่าตรงนี้เนี่ยนะครับเราจะใช้ในการเปลี่ยนคลาสนั่นเองทุกคนในการเปลี่ยนคลาสนะครับเราต้องใช้สารสกัดทั้งสองสีนะครับในการเปลี่ยนคลาสของเลเวล แปดสิบ หรือว่าอ่า คลาสเทวะนั่นเองทุกคนครับซึ่งถ้าเราเปลี่ยนได้เนี่ยเราจะบวกพลังขึ้นมาอีกเยอะพอสมควรเลยนะทุกคนนะเพราะฉะนั้นนะครับมาเปลี่ยนกันด้วยมาเก็บกันด้วยนะครับสำหรับดันพวกนี้อ่ามาทุกคนในส่วนต่อไปนะครับที่ผมอยากจะแนะนำนะครับก็คือ dungeon ที่เป็นนี่ครับ dungeon ตัวนี้ dungeon ตัวนี้เนี่ยถ้าเราเข้าไปแล้วนะครับเล่นแค่แป๊บเดียวเองนะทุกคนเราก็ได้เงินนะครับเยอะมากๆแล้วนะครับแล้วก็ได้ตัวพวกคูณด้วยนะครับอ่ะในแต่ละชั้นก็ได้เยอะตามนี้เลยแล้วก็ dungeon ลึกลับเนี่ยควรที่จะมาลงนะครับเพราะว่าจะได้ อี เอ็กซ์ พี ด้วยนะครับทุกคนนะส่วนอันนี้เนี่ยนะถ้าจะลงก็สามารถลงได้เลยนะครับตามเลเวลเพื่อจะเอากล่อง อี เอ็กซ์ พี คูณนะครับนี่เนี่ยส่วนใหญ่ผมก็จะมาเลือกลงนะครับอันนี้เนี่ยมันจะเป็นดันวันนะแต่ว่าบางทีก็ไม่ได้ลงบางทีก็ลงนะครับก็เลือกเอาแล้วกันนะทุกคนนะและในส่วนต่อไปที่ผมจะแนะนำในคลิปนี้นะครับก็คือในหมวดของอารีนานั่นเองครับการลงอารีนาเนี่ยสำคัญมากไหมบอกเลยว่าสำคัญมากๆครับทุกคน การลงอารีนานะครับตรงนี้เนี่ยนะครับในแต่ละอาทิตย์เนี่ยเรานะครับจะได้รับรางวัลตามนี้เลยทุกคนถามว่าตรงนี้เนี่ยมันจะดูยังไงว่าเราเนี่ยอยู่ขั้นไหนนะครับต้องบอกก่อนว่าให้ดูตรงนี้ครับตรงนี้เนี่ยมันจะบอกอยู่นะว่าเราเนี่ยอยู่ขั้นไหนนะตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็ลองมาดูนะครับเนี่ย ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ผมจะได้รับเพชรฟ้าเนี่ยอยู่ทั้งหมด แปดร้อย นะครับแล้วก็เหรียญตราตรงนี้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เนี่ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการลงอารีนาทุกวันเนี่ยจะเป็นตัวที่เรานะครับจะเก็บเพชรฟ้าในแต่ละอาทิตย์เนี่ยทุกๆวันจันทร์เนี่ยได้เยอะขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็มาลงกันด้วยนะครับและยังไงต่อและไอ้แต้มตัวนี้เนี่ยเอาไปทำอะไรนะครับเราสามารถนำไปซื้อของได้นะทุกคนนะเราสามารถนำไปซื้อของได้นะครับก็คือตรงนี้ครับไปที่ร้านค้า นี่ครับ แล้วก็ไปที่แฟชั่น จากนั้นนะครับไปที่อาภรณ์แห่งนักสู้นะครับ เราสามารถนำตรงนั้นอะมาซื้อของพวกนี้ได้นะครับ ซึ่งมันบวกเยอะพอสมควรนะทุกคน เนี่ยเก็บไปเรื่อยๆนะครับ ก็บวกพอสมควรเลยนะครับ อันนี้สำคัญ หรือถ้าเกิดใครไม่ได้อยากเอามาทำตรงนี้นะครับ เราสามารถนำไปซื้อหรือว่าไปแลกเปลี่ยนเป็นชื่อเสียงในส่วนของจัดอันดับตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะเอากล่องคาม่าตรงนี้ได้นะครับ อ่ะ อันนี้เนี่ยก็ต้องลองไปศึกษากันดู แต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมยังไม่ช่ำชองเรื่องกล่องคาม่า ผมยังไม่มีข้อมูลมากพอนะ ผมเลยขอยกเอาไว้ก่อนแล้วกันนะทุกคน เดี๋ยวไว้ถ้าเกิดมีข้อมูลมากพอแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะกลับมาอธิบายให้ฟังนะครับว่าไอ้พวกนี้มันคืออะไรนะทุกคนนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอกลับไปลงที่เดิมก่อนนะครับ เพราะว่ามันน่าจะต้อง อ่า เวลามันจะไม่ทันแล้ว โอเค อ่ะ ก่อนที่จะไปฟาร์มกันต่อในดันนั้นนะครับ ผมอยากจะแนะนำในเรื่องของสารานุกรมปีศาจอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ หรือว่าสารานุกรมภูมิภาคนะ ตรงนี้เนี่ยนะครับ หลายๆคนอาจจะลืมไปว่า map แรกๆเนี่ยมันก็มี พี เอ ที เค เหมือนกัน ควรที่จะไปเก็บไหมนะครับ และควรที่จะเก็บค่าอะไรก่อน ไม่ว่าจะเป็น พี เอ ที เค Critical โจมตีธาตุ หรือว่าจะเป็นพวกคอนอะไรต่างๆเนี่ย เราควรเก็บอะไรก่อน ถ้าส่วนตัวผมนะครับ ผมแนะนำว่าการเก็บ พี เอ ที เค เนี่ย เป็นเรื่องที่ควรที่จะทำก่อนเลยครับ พี เอ ที เค และจากนั้นก็มาเป็น Critical ก็ได้ Damage Critical แล้วก็จะเป็นพวกในส่วนของ อ่า การเพิ่มที่เป็นพวกคริ เอ้ย การเพิ่มที่จะเป็นพวกแม่นยำ พวกนี้ก็น่าสนใจนะครับ แล้วก็จะมีพวก อ่า โจมตีธาตุต่างๆนะครับ การโจมตีธาตุหรือว่าป้องกันธาตุเนี่ย ค่อนข้างที่จะสำคัญ แต่ว่ามันต้องอยู่ท้ายๆหน่อยนะครับ ในแมป อ่า ช่วงเลเวล ห้าสิบห้า ห้าสิบหก เนี่ย ก็มาเก็บกันได้นะครับ อย่างที่ผมเก็บอยู่เนี่ย ผมเก็บโจมตีธาตุไฟนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะไปกดโจมตีธาตุน้ำ ธาตุไม้ ธาตุเหล็ก ธาตุดินนะครับ เก็บให้หมดเลย เพราะว่าพวกนี้เนี่ยจะเพิ่มการโจมตีให้กับตัวละครเราเนี่ยเก่งขึ้นมากๆนะครับ แต่ว่าแรกๆเนี่ยหลักๆเลยก็คือพวก Critical Damage Critical นะครับ แล้วก็จะมีพวก พี เอ ที เค นะครับ เอ่อ พี เอ ที เค แบบ ครึ่งๆกับ เอ็ม เอ ที เค หรือจะเป็นเลือด หรือจะเป็นแม่นยำอะไรพวกนี้เนี่ย คือควรที่จะเก็บให้หมดนะครับ มีลด damage เนี่ยสำคัญเหมือนกันนะทุกคน จะทำให้เราเนี่ยโดนตีเบาลงเยอะพอสมควรนะ แล้วก็จะมีพวก con พวก dex นะครับ พวกนี้เนี่ยควรที่จะเก็บให้หมดเลยใน map แรกๆนะครับ ซึ่งในคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยผมพูดไปแต่ว่าอันนั้นมันเป็นช่วงเลเวลของ สี่สิบห้า ขึ้นไป ผมเลยไม่ได้อธิบายในส่วนของเลเวลแรกๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราทำตรงนี้นะครับ เนี่ยการที่เราทำพวกนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนไปดูนะว่าถ้าเกิดผมสร้างตัวละครใหม่เนี่ย damage ผมจะเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยมันเชื่อมกันไหม ผมขออนุญาตสลับตัวสักครู่หนึ่งนะครับ ให้ทุกคนได้เห็นไปพร้อมๆกันนะ นี่นะครับทุกคนตอนนี้เนี่ยผมได้ทำการสร้างตัวละครมาใหม่แล้วนะครับ ที เอ ที เค หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบหก ถึง หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับ นั่นมาจากไหน มาจากตรงนี้ครับทุกคน มาจากในส่วนของสารานุกรมภูมิภาคครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าเราทำไว้เยอะๆเนี่ยเวลาเรามาเล่นตัวรองนะครับ ค่า status ต่างๆพวกนี้เนี่ยตัวรองเราจะได้รับหมดนะครับ จะทำให้เราเนี่ยเก็บเลเวลตัวใหม่เนี่ยได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองทุกคน หลายๆคนก็คิดว่าแบบนี้เนี่ยน่าจะทำตัวรองเนี่ยได้ง่ายกว่าใช่ไหมอ่ะแน่นอนครับมันทำได้ง่ายกว่าเพราะว่าเรามี status เยอะจากตัวหลักนะครับ เวลาเราไปเก็บเวลหรือไปฟาร์มหรือว่าทำอะไรเนี่ยมันก็จะง่ายมากๆนะครับ เราจะตีแรงกว่าคนที่เริ่มเล่นตัวใหม่เนี่ยครับ เยอะมากๆทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมจะลองไปตีมอนให้ดูสักหน่อยแล้วกันนะครับ จะได้รู้ว่าเออ damage มันต่างกันจริงๆ นี่ครับ เห็นปะนี่คือมี damage ธาตุตั้งแต่เวลหนึ่งเลยนะ ดูนะครับ เห็นไหมมี damage ธาตุหมดเลยครับ มี damage ธาตุพร้อมครบหมดนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคน ผมก็หวังว่าในคลิปนี้เนี่ยทุกคนน่าจะลองไปทำสมุดกันนะครับ เนื่องจากตอนนี้เนี่ยคูณเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันได้หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จาก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ทุกคนก็อาจจะเอ่อเปลี่ยนจากการเก็บเลเวลหรือว่าอะไรเงี้ยกลับมาทำสมุดกันก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยไปเวลหรือว่าไปดันตัวเองเนี่ยทีเดียวเลยนะครับ ซึ่งผมก็แนะนำนะครับทุกคนยังไงก็ลองดูแล้วกันนะฮะในคลิปนี้เนี่ยผมก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงก่อนจากกันในคลิปนี้ฝากเลื่อนลงไปกดไลค์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะทุกคนนะ ยังไงผมก็ขอขอบคุณล่วงหน้าสำหรับทุกๆท่านนะครับ ที่คอย support ผมมาตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเติมเงินด้วยการใช้โค้ด โอ เอ็น เอส แซด กับ Pay to Win ไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์กด Subscribe นะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกๆท่านด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะทุกคนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ จะเป็นคอนเทนต์อะไรนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวรอติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้เนี่ยคอนเทนต์ที่ผมคิดไว้เนี่ยผมก็ได้ทำเกือบทั้งหมดแล้ว มันก็อาจจะมีบ้างหลงๆไปๆอาจจะลืมนะครับ บางอย่างไป ยังไงถ้าเกิดใครมีอะไรอยากจะแนะนำเนี่ยก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้ละกันนะครับ ทุกคนสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ ขอบคุณมากๆ